จุกรูจุกรู จุกรูจุกรูสวัสดีค่ะสวัสดีครับไม่ร้องเพลงนะครับนะคะไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเพลงนะคะ ไม่ร้องพอเห็นกล้องแล้วก็ร้องเพลงโอ้โหแย่งกันแล้วนะ อ้าวไปไหนครับ โอ้ โอ้ยเหรอเอาไม่เอา จะร้องคนเดียวนะคะคุณหญิงจะร้องคนเดียวเอ้ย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  เอ้ย แย่งกันเลยนะคะ นะคะ จ้าเอ จ้าเอ
เราเดินไปดูน้องหมาก่อนนะคะเพราะว่าเราจะเข้าไปหานมเปรี้ยวเหมือนกันนะคะ
นานนานอย่าแย่งกันเอา แย่งกันไปทั่วเลยนะคะ อืม เอา เอาเอา
เอาเอาเอา
เอาเอาเอาอย่า
ดีนะที่มีคู่เอาดึงกัน
อย่าหยอกกัน <laughs> ดึงหูกันนะคะ
ดึงกันเออดึงกันโอ้โห
<laughs> ดึงหูกันนะคะโอ้ย
ดีนะที่มีคู่เนาะ
เอ้ ยเออเอาเอาเอาคุณหญิงล้มแล้วนะคะ คุณหญิงล้ม
เท่านมเปรี้ยวตอนมาเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
เท่านมเปรี้ยวตอนที่แม่เอามาในคลิปโพโก้เนาะ
อุ้ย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 
สองเดือน
อุ้ยอุ้ย
ไอ้นี่มันจะขายาวเหมือนไอ้เปรี้ยวได้แม่นี่ดูขามไอ้ตัวขาวนี่
อืม ล้อกันนะคะ
อืม กินเยอะด้วย
หยอกกัน
กินเก่ง โอ้ยหนูก็สิไปหาลูกหนูแล้วบัดนี้
<laughs>
ไปหาลูกหนูที่บาทก่อน
เอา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 ขยำขยำกันแล้วนะคะล้อกันเล่นแล้วนะคะ
อืม
อืม
เอาเอาเล่นกันค่ะเล่นกัน ไปหาลูกซ้ายข่อยก้อนก็ทิมลูกซ้ายผมมาแตะโดนแล้ว
<laughs> หยอกกันเล่นนะคะหยอกกันเล่นนะคะ แย่กันนะคะนี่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 เอาเร็ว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 
หรือจะดูหมาน้อยสักแป๊บนึง
มาตั้งนี้ค่ะ
ดูหมาน้อยสักแป๊บนึงก็ได้แต่คิดถึงนมเปรี้ยวจัง
นี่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 มานี่มานี่เร็ว มานี่เร็วครับ
ใส่ละแม่กล้องหนูคือประจับมัน
จาก
เอา
มานี่มานี่เร็ว
โอ้นี่โอ้นี่ เอาหยอกกัน
เอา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 หยอกกันนะคะหยอกกันนะคะ
โอ้ยลูกหลาเอ้ย
เหนื่อยแล้วนะคะ
อืม
เหนื่อยแล้วอ้าวอ้าวจะไปไหน
เอาเมื่อยแต่บาทนี้ ขอบคุณค่ะนะคะ
อืมหันใจไม่ทั่วท้องแล้วนะอุ๊ยอุ๊ย
เอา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  เอาหมาน้อยหยอกกันค่ะ ไปหาหมาใหญ่ก็บัดนี้
หยอกกันนะคะล้อกันเล่นนะคะนี่ล้อกันเล่นนะคะล้อกันเล่นนะคะ
หมาน้อยเฝ้าบ้าน มีแต่คนเฝ้าบ้านนี่นะคะแต่คนเฝ้าบ้านนะคะเป็นหมาน้อยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะยังไม่นอนนะคะ เฝ้าบ้านก่อนเนาะ
ล้อกันเล่นนะคะ
อืม
หยอกล้อกันเล่น
สวัสดีค่ะ มารับชมนะคะ ผู้ที่เฝ้าบ้านวันนี้นะคะ ได้แก่
<laughs>
มะขามกับขนุน
มะขามกับขนุนก็เฝ้าบ้านนะคะ
นะคะ อ่าตัวผู้นะคะ ตัวผู้สีขาวลายดำน้ำตาลนะคะ ตัวเมียสี ดำนะคะ
สีดำแล้วก็
ตัวผู้ก็จะตัวโตกว่านิดนึงกินเยอะด้วยนะคะ
สีขาวด้วย รองเท้าขาว
อืม นี่คือผู้เฝ้าเฝ้าบ้านประจำ
อุ๊ย <laughs>
เอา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 นี่คือผู้เฝ้าบ้านประจำ
อันนี้ก็ทหารเอก
อารมณ์ดีเขาเล่นกันเอาเอาเอาลูกไปเอาลูกไปลูกเอาลงไปได้ติดเหลือง
เอาเอาเอา เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเอาเอา
เอาแล้ว
เอานี่ยายติดเหลืองครับยายติดเหลืองครับ
เอาแล้ว
อือหือ
ไม่ติด ไม่ติด
ตัวนี้มันจะขายาวดี ขายาวเหมือนพี่เปรี้ยวเลยนะครับ
ล้อกันนะคะ ล้อกันนะคะหยอกกันนะคะ
อืมหยอกกัน
เอาหยอกกันแย่กันนะคะ แย่กัน เอาอุ้ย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 
อืม
แย
กูไม่ยอ่มกูไม่ยอม
กันนะคะ
กูไม่ยอม มามามา
แย่กันนะคะ <laughs>
เอายอมกูหน่อยได้ไหมอ่ะ เอากูไม่ยอม
ล้อกันเล่นนะคะ ล้อกันเล่นนะคะ
มีความสุขเนาะ
เขามีความสุขนะคะ พอเรามาดูเนี่ยเขาก็มีความสุขเขาก็เล่นกันให้ดูนะคะนั่น
เล่นให้เราดู พอไม่เราไม่อยู่ก็ร้องแงงแงงร้องไห้
เออถ้า ถ้าไม่อยู่น่ะ มี ไม่มีคนดูน่ะ ก็ร้องไห้นะคะ
ร้องไห้เสียงดัง
อันนี้หยอกกันเล่นเอ้ย
ตัวนี้ปีนกรงได้ด้วยนะแม่ตัวขาวน่ะ
อืม
ไปอยู่ในคอกนะปีนออกมาได้นะมันร้องไห้แล้วก็ปีนออกมา จะ
จะเอ๋กินถึงแม้กระทั่งผลไม้ก็กินนะคะ
หำ
ไอ้ตัวนี้เนี่ย
บักลาก็ยังไห้ดีแต่ว่าเฮ้อ บักลานี่บักลานี่บักตัวขาวๆนี่ไห้ดีดีได้นี่ปีนกรงก็เก่ง
อือฮึ เขากินหมากอะไรนะ หมากตะกบนะคะ
อืม
อันนี้ชอบนอนให้พี่แกล้งอยู่เรื่อยนะคะ
อืมน้ำเป็นตาฮักเนาะแม่เนาะตัวดำตัวขาวนี่เนาะ
อืม อืม หน้าเขามีราศีสามสีด้วย
อืม อืม
ก็เหนื่อยเลยนั่น
อืมหยอกกันแล้วก็เมื่อย
<laughs> หยอกกันมากก็เหนื่อยนะคะ
<laughs>
ก็อยากแสดงนี่หว่า ก็อยากแสดงนี่หว่า อ้าวแสดงนิ้วกันนะ
อือฮึ
<laughs>
อืม
ประลองกำลังกันนะคะ
อือหือ
คือว่าตัวเมียนี่ก็พลังเยอะ ตัวผู้นี่จะปวบเปียบนะคะ
ไม่ยอม เมื่อกี้ตัวผู้หยอกอยู่นำตอนนี้ตัวเมียนำ เป็นพี่น้องกันนะคะเขาเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
เอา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 
พี่นี่อ่อนนะคะ คือว่าออมแรง
อืม
น้องนี่ไม่ออมเลย ซัดเอาซัดเอา
เอากัดหู
กัดหนูเลยนะ
เอา <laughs> กัดหูแล้วสะบัด
<laughs> โอ้ยล้อกันดึงหูกันเล่นนะคะ นี่ดึงเบาๆนะคะ
เอาเอาเอา
ดึงเบาๆอ่ะนี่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 เอาขี่เลยขี่เลย
เอาเอา
เอาเอาขี่เลย
ไอ้นึงกระดิ่งหลุดแล้วไอ้นึงกระดิ่งยังอยู่อยู่เอาอยู่ทั้งสอง
อยู่ทั้งสอง
อืม
ขยันแท้ๆตัวน้องนี่ ขยัน เอาชนะ
เอาไปแล้วเอามุด
จะเอาชนะให้ได้ หยุดกันหน่อย หยุดกันหน่อย เออ คาบนั่นแหละ คาบไปเลย ถ้าเอาแสลงขึ้นได้นี่ถือว่าเก่งนะ
ป๊าดเพิ่นสิไปกัดแสลงขึ้นมายกแสลง
จะยกแสลงนะคะ จะยกแสลงแต่ยกไม่ขึ้นนะคะ
เอาไปยกแสลงแล้วทางโน้น
ยกไม่ขึ้นเพราะว่ามันหนักแสลงนะ
เอาไปคาบอีหยังมาเนาะบัดนี้ อายนึงสิไปยกแสลงบัดนี้โอ้เพิ่นสิแข็งแรงคือพ่อเพิ่นบอกว่า หึ มาสร้าง จ๊ะเอมาหา
<laughs> รอเปิด รอเปิด <laughs>
จ๊ะเอ ไปหาพี่เปรี้ยวไหมฮะ ไปหาพี่เปรี้ยวป่ะไปเล่นกับพี่เปรี้ยวไหมครับ
อ่าจะเอาไม้ไปแล้วนะ จะเอาไม้เจ้าไปแล้วนะ
อ่าไปเล่นกับพี่เปรี้ยวไหมมามามาดมพี่เปรี้ยวก่อนเดี๋ยวดมดมกลิ่นพี่เปรี้ยวก่อน
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเลีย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 
อ่ะดมกลิ่นพี่ อ่ะเรียกเรียกดมพี่เปรี้ยวนะ อันนี้นี่อ่ะดมพี่เปรี้ยวหน่อยเร็ว
เลีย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 
อ่ะดมพี่เปรี้ยวหน่อยพี่เปรี้ยวอยู่นี่พี่เปรี้ยวอยู่นี่คร
เอาเอาเอาเร็วัเร็ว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 
บนะ
อ๋อ
พี่เปรี้ยวอยู่นี่พี่เปรี้ยวอยู่นี่
เร็ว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 โอ้ยน่ารักจังเลย เอามานี่เร็ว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 
มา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 ไปหาพี่เปรี้ยวไหม
จะออกไหมครับ
ไปหาพี่เปรี้ยวไหม
อย่าล้อผมเล่นนะครับ ผมโมโหนะครับ
ไปหาพี่เปรี้ยวไหม ไปหาพี่เปรี้ยวไหมครับอืมจับหน่อยจับหน่อยครับจับหน่อยเร็วน่าจังจังเลยน่าจังจังเลยนี่จับหน่อยเร็วโอ้ยทำไมน่าจังอย่างนี้เนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
อืม อ
เจอืกัน
ม